Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของเรือดำน้ำนะครับมาคุยกันบ้าง โดยเฉพาะเรือดำน้ำ เอส สองหก ที แล้วก็เรือดำน้ำ เอส สองหก พี ของปากีสถานนะ ไทยกับปากีสถานเนี่ยต่อเรือดำน้ำที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างครับ ปากีสถานต่อแปดลำฮะท่านผู้ชมไทยเราเนี่ยสามลำ ปากีสถานต่อเองภายในประเทศสี่ลำแล้วก็ให้จีนต่อสี่ลำ สามลำเนี่ยปล่อยลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปีนี้ก็ถือว่า มีการก็ไปทดสอบทดลองกันฉ่ำเลยฮะ แล้วก็ข่าวล่าสุดเนี่ย ปากีสถานบอกว่า เรือดำน้ำลำแรกที่ต่อในจีนเนี่ย อาจจะมีการขึ้นประจำการได้ในปีหน้าก็คือในปี สองพันยี่สิบหก ที่ถึงนี้ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้ในส่วนของเรือดำน้ำไทยเนี่ยหลังจากที่เราก็มีการก็ไปแก้ไขสัญญาต่างๆเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คงจะต้องไปต่อส่วนที่เหลือฮะโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็องค์ประกอบต่างๆก็คงต้องเดินหน้าต่อไป ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ฮะก็น่าจะเห็นรูปร่างเนี่ยเป็นรูปธรรม แต่ว่าการต่อเสร็จก็ไม่ได้หมายความว่า จีนเขาจะส่งให้เราเลยนะฮะเขาก็ต้องมีการเข้าไปทดสอบทดลองให้ช่ำเลยฮะ ใช้เวลาเป็นปีนะท่านผู้ชม เหมือนกับที่ปากีสถานเนี่ยเขาต่อมาแล้วตั้งแต่ปีแรกครับลำแรกเนี่ยแต่ว่าจีนไม่ส่ง จีนต้องการเอาให้มันชัวร์เอาให้มันชัด ก็เลยต้องมีการทดสอบทดลองไปเรื่อยๆ เหมือนกับที่เขาทดสอบเรือฟู่เจียนเห็นไหม ลงน้ำแล้วก็ลงน้ำอีกทดสอบแล้วก็ทดสอบอีกทดสอบกันไม่รู้จักกี่รอบครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจทีนี้การทดสอบท่านผู้ชมครับมันเป็นการทดสอบระบบนะ คือบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีการทดสอบทั้งหมดอะแต่บางอย่างก็ จำเป็นต้องทดสอบแล้วก็ทดสอบให้มันหนักขึ้น มันก็เลยมีความจำเป็นนะบอกว่าวันเนี้ย ก็มีเรียกว่าตารางสเก็ตดูนะบอกว่าจะต้องไปทดสอบ ก็ลงน้ำไป หรือบางทีก็บอกว่าจะต้องมีการทดสอบปล่อยอาวุธอ้าวก็ต้องลงน้ำไป ไปทดสอบให้มันชัดเจนให้มันชัวร์ก่อนที่จะมีการส่งมอบให้แก่ลูกค้าแต่ท่านผู้ชมครับมันก็มีประเด็นหนึ่งนะที่ต้องขอเล่าให้ฟังก็คือว่า ประเด็นเรื่องของเครื่องยนต์นะ ซี เอส ดี หกสองศูนย์เนี่ยมันจบไปแล้วแต่มันก็มีนักวิชาการไทยบางคนนะยังไม่จบฮะ ก็ยังคงที่จะไปปั่นนะหาเรื่องให้คนเนี่ยมาด่ากองทัพฮะ นั่นก็คือเรื่องของใบเซอร์ฮะใบเซอร์เนี่ยที่ถูกออกโดยสถาบันจัดชั้นเรือฮะ Lloyd's Register ที่มีถิ่นฐานอยู่ในอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาก็ได้มีการมาออกใบรับรองตรงเนี้ยให้แก่เครื่องยนต์ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยเล่าถึงประเด็นนี้ฮะกันมานานแล้ว ก็มาตรฐานของจีนเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วครับในเพดานหนึ่ง แต่ว่าจีนเนี่ยก็อยากให้มันเป็นสากลมากขึ้น ในแง่ของการขายก็เลยให้สถาบันจัดชั้นเรือ เรียกว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะ ในยุโรปเนี่ยก็คือ Lloyd's Register ให้การรับรองเครื่องยนต์ดังกล่าว แต่ที่นี้ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นดราม่าในไทยเนี่ยนะฮะก็คือมีนักวิชาการบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ย ไอใบรับรองอะไรเนี่ยมันหมดอายุแล้วที่เรียกว่า Type Approve เนี่ยนะครับ มันเป็นใบรับรองที่ต้องการจะบ่งบอกว่าเครื่องยนต์ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ เนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์ที่มีความสามารถ ก็คือมันเป็นใบรับรองเฉพาะทางฮะแต่ว่ามันหมดอายุ ทีนี้เมื่อมันหมดอายุถามว่าทำไงก็ไปต่อสิครับ มันก็ไม่เห็นจะยากเย็นอะไรเลยท่านผู้ชม ก็ไปต่อสินะฮะ มันเป็นใบรับรองเครื่องยนต์นะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าเอาเป็นการรับรองเรือบรรทุกสินค้าเนี่ย ก็ต้องดูกันไปสิฮะ ต้องดูชิ้นส่วนต้องดูอะไรต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ ว่าเอามันจะผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ออก แต่ว่าเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยมันง่ายกว่า เพราะว่ามันชิ้นเดียว แต่ว่าเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยมันทั้งลำฮะ มันก็ต้องไปดูไง องค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่จะมีการออกใบรับรอง จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรเป็นประเด็นนะ แต่ว่าอยากจะให้คนมาด่ากองทัพ เพราะว่าใบเซอร์เนี่ยมันสามารถที่จะต่อได้ ไม่ได้เป็นปัญหาครับ หมดก็ต่อเท่านั้นเอง แต่ว่าโดยมาตรฐานสากลแล้วเนี่ยจีนเขาก็มีมาตรฐานนะ เรือรบของเขา เรือดำน้ำของเขามันก็ต้องมีมาตรฐาน ให้ตรงกับสมัยใหม่ เขาก็ไม่อยากต้องการให้เสียชื่อฮะเขาก็รู้ว่าเรือรบของเขาเนี่ยต้องไปออกศึก แล้วก็มีปัญหากับใคร ในขณะเดียวกันนะเราเนี่ยเป็นลูกค้า มันก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดฮะเหมือนกับที่ปากีสถานเห็นไหมท่านผู้ชม แทนที่ จะมีการเข้าประจำการในปีนี้นะ มันเป็นกระแสข่าวไง แต่เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเอาแน่ แต่ว่าปีเนี้ยเขาต้องการให้มันชัวร์บอกว่าให้จีนเนี่ยคุณต้องไปทดสอบนะ เอาแบบฉ่ำๆเลยฮะ เอาให้มันแบบหนักๆไปเลย เพราะว่าปากีสถานเองเนี่ยนะครับเขาก็มีปัญหาครับกับแดนภารตะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม อินเดียเนี่ยเขามีเรือดำน้ำที่น่าจะถ้าดูแล้วนะเกรดมันดีกว่า เพราะเขามีเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่ไปเช่าจากรัสเซียมา ไหนจะมีเรือดำน้ำ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซลไฟฟ้าอีก ปากีสถานเนี่ยเขาก็หวังว่า เรือดำน้ำที่เขาไปต่อในจีนเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นเรียกว่ากระดูกสันหลังนะของกองทัพเรือปากีสถาน เขาต่อถึงแปดลำนะท่านผู้ชม แล้วก็จะต้องต่อให้จบเลยฮะภายในปี สองพั พันยี่สิบแปด ครับแล้วก็มีการกล่าวว่าในปัจจุบันนี้ฮะเรือดำน้ำของเขาเนี่ยได้มีการปล่อยลงแม่น้ำแยงซีแล้ว สามลำก็ได้มีการต่อจากอู่เรือมณฑลหูเป่ยฮะทางตอนกลางของประเทศจีน เขาก็มีความเชื่อมั่นว่าแพลตฟอร์มอุปกรณ์ต่างๆที่มีต้นกำเนิดจากจีนมีความน่าเชื่อถือได้แล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็เหมาะสมต่อความต้องการสำหรับกองทัพเรือปากีสถานเป็นอย่างดีฮะท่านผู้ชม สงครามในสมัยใหม่เนี่ยมันกำลังพัฒนาไปเทคโนโลยีก็ใหม่ ระบบไร้คนขับปัญญาประดิษฐ์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงกำลังมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นฮะ กองทัพเรือปากีสถานเนี่ยก็กำลังมุ่งเน้นนะไปที่เทคโนโลยีเหล่านี้ รวมถึงมีความร่วมมือกับจีนมากยิ่งขึ้นฮะท่านผู้ชม เป็นประเด็นข่าวฮะนำมาเสนอกันเรื่องของเรือดำน้ำครับไทยและปากีสถานเนี่ยเรียกว่า เป็นคู่หูกันเลยฮะบอดี้กันมีอะไรก็คงต้องมีการเข้าไปปรึกษาหารือกันเพราะว่าปากีสถานเนี่ยเขาล่วงหน้าเราไปแล้วครับสามลำแล้วแต่ว่าของไทยเนี่ยนะฮะยังก่อรูปเป็นร่างกันอยู่ครับท่านผู้ชมนำมาเสนอ